ค่ะวันนี้ปายก็จะมารีวิววีด้านะคะกูต้าคอลลาเจน800พลัสสารสกัดจากข้าวนะคะ ก็คือว่าตัวเนี้ยปายกินมาตั้งแต่แบบตอนอยู่แบบประมาณม.3 ประมาณม.3 ถึงปวชปี1อะไรเงี้ยค่ะ ที่ปายเคยกินอะไรเงี้ยแล้วตัวนี้คือแบบมีคนทักด้วยก็คือแบบมีขายในเซเว่นประมาณ700ประมาณ690 บาทหรือ700แหละคือจำไม่ได้ในตอนนั้นคือราคามันแพงมากคือเราก็ลองซื้อมากินดูแล้วก็คือแบบมีคนทักว่าเราอะขาวขาวขึ้น แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้กินแล้วก็คือแบบไม่มีตังค์งบน้อยหอยสังก็คือไม่ได้ซื้อมากินแต่เมื่อก่อนเนี่ยคือซื้อกินเยอะมาก คือจริงๆอะมีเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าก็คือว่านั่นแหละก็คือเราบางทีเราก็ทิ้งไปบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีแค่ประมาณนี้ คือแบบบางทีแบบเราโมโหก็เลยโยนขว้างทิ้งเลย คือจบ ก็คือแบบตัวนี้กินแล้วแบบขาว แต่เขาก็บอกว่ามีส่วนผสมอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้แต่เรารู้สึกว่ากินตัวนี้แล้วคือขาวจริงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ซื้อแบบใน Shopee อะไรเงี้ยมันจะถูกกว่ากัน คือในเซเว่นมันจะประมาณแบบ700แบบประมาณ600 700เนี่ยเราจำไม่ได้เหมือนกันแต่มันแพงมากอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งก็คือแบบของ Tops Supermarket คือแบบที่มันจะมีที่หนึ่งอะเราจำชื่อไม่ได้ประมาณขายประมาณ400 450อะไรเงี้ยแต่ว่าให้แนะนำว่าซื้อใน Shopee แล้วก็ซื้อร้านที่แบบว่าร้านที่แบบของแท้จริงๆเลยเนี่ยค่ะก็คือแบบถูกกว่ากันอะไรเงี้ยก็คือแบบกินแล้วแบบขาวฉันว่าขาวเฮ้ยแกขาวเลย ก็คือวีด้าเนี่ยในส่วนของวีด้าคือแบบกินเยอะมาก ของยี่ห้อวีด้าก็กินหลายอย่างที่แบบเป็นตัวของวีด้าแต่อาจจะไม่ใช่แบบเป็นกูต้าคอกูต้านะคะ ก็คือขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ